ไปลานกันปะ
ไปด้วยดู สวัสดีจ้า
มนต์เสน่ห์วัวลาน
สู้ๆจ้า
ไปดูกันเลย
Go to บ้านวัวลาน
นี่พวกเราก็มาอยู่กันที่บ้านวัวลานแล้วนะคะ บ้านที่เลี้ยงวัวลานนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อเฟสครับ ชื่อเมธครับ ก็เล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
แล้วความเป็นมาของวัวลานนี่เป็นมายังไงอะคะ
มันก็เกิดมาจากวัวนวดข้าว เมื่อก่อนเอาวัวไปนวดข้าวกัน แล้วพออะไรก็เอาวัวมาเล่นลานนะครับ
แล้ววัวลานนี่ต้องแต่งตัวแบบนี้ทุกตัวไหมคะ
มันไม่เกี่ยวครับ แล้วแต่คนอยากให้ของใครสวยก็แต่ง
แล้วราคาในการแต่งตัวนี่ประมาณสักกี่บาท
มันก็แพงอยู่ครับเป็นหมื่นนะบางชุดนะครับ
แล้วหลักๆเครื่องแต่งกายวัวนี่มีอะไรบ้าง
ก็จะมีเขาร้อง ทัดหน้า แล้วก็โบแล้วก็อ้อมคอครับ
อันนี้คือหลักๆของการแต่งตัววัวเลยนะคะ
ครับ
แล้ววิธีการเล่นวัวลานนี่เล่นยังไงคะพี่
มันยังไงอะมันก็วัดกันแค่ตัวนอกกับตัวรอง ลองถ้าตัวนอกวิ่งเลยหน้าตัวรอง นอกก็ชนะ แต่ลองถ้าตัวนอกไปอยู่ข้างหลังตัวรอง ตัวรองก็แพ้
สรุปความเป็นมาของวัวลาน ความเป็นมาของวัวลานนะคะ เมื่อก่อนคนเพชรนั้นนำวัวไปนวดข้าว โดยมีการผูกติดกับเสา ให้เดินเป็นวงกลม แล้วภายหลังจึงได้มีการวิวัฒนาการจากวัวนวดข้าวนั้นมาเป็นการละเล่นวัวลานของบ้านเรานั่นเองค่ะ ในส่วนการแต่งตัวของวัวลานนั้นจะประกอบไปด้วยเขารอง โบ หน้าเพชร แล้วก็อ้อมคอนั่นเอง กฎของการละเล่นวัวลาน การละเล่นวัวลานวัดกันที่ตัวนอกแล้วก็ตัวรอง หากตัวนอกวิ่งเลยหน้าตัวรอง ตัวนอกก็จะถือเป็นฝ่ายชนะ แต่หากตัวนอกวิ่งอยู่ข้างหลังตัวรอง ตัวนอกก็จะถือว่าเป็นฝ่ายแพ้นั่นเองค่ะ
ก็เดี๋ยวนะคะให้พี่ๆพาไปดูลานซ้อมที่อยู่ตรงนู้นกันค่ะ
ครับ
นี่นะคะก็จะเป็นลานวัวนะคะ เราก็จะมาดูลานวัวลานอยู่ข้างหลังค่ะ อันนี้เราก็กำลังเตรียมตัวอยู่นะคะ
ก็ทางพวกเราก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆทีมงานวัวลานนามอนมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความรู้แล้วก็ให้มาดูวัวลานนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พวกเรามนต์เสน่ห์วัวลานขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอขายของนิดนึงนะคะ สามารถดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ของพวกเราได้ตรงนี้เลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่เนท พี่เฟส และก็ทีมงานนามอนมากๆเลยนะคะ
ดูมือดูมือ